ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เอาเว็บขุด Dogecoin มาฝากนะครับผม สำหรับเว็บนี้นะครับก็เปิดได้ 4 วันแล้วนะครับผม สายฟรีจะได้รับแรงขุด ฟรีนะครับผม เมื่อสมัครนะครับ นี่นะครับผม แรงขุดที่เราได้รับฟรีนะครับ รับรายได้ 4.30% ถึง 145% ต่อเดือนนะครับ วิธีการสมัครก็ง่ายๆเลยนะครับผมให้เพื่อนๆไปเอาที่อยู่Dogecoin นะครับมาใส่ในส่วนของช่องนี้นะครับผม ใช้ได้ทุกกระเป๋านะครับ จากนั้นก็กดเข้าในส่วนของตรงนี้ไปได้เลยนะครับ พอเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้า แดชบอร์ดการขุดของเรานะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับที่ผมได้เปิดขุดไว้นะครับผม สายฟรีจะได้รับอยู่ที่ 0.004 ซาโตชิ Dogecoin ต่อวันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเว็บนี้ก็ ฝากถอนน้อยมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู การลงทุนนะครับผมอัปเกรดนะครับ ผมก็ไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับผมนี่ผมจะพามาดู การฝากของเขาเฉยๆนะครับ สำหรับสายลงทุนนะครับผม ก็ สร้างที่อยู่เงินฝากนะครับผม ฝากขั้นต่ำ1 Dogecoin นะครับ จะได้รับแรงขุดอยู่ที่100 DH นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของวิธีการเชิญเพื่อนนะครับก็เลื่อนลงมานะครับผม ไป คัดลอกลิงก์ในส่วนของตรงนี้ไปแนะนำเพื่อนได้เลยนะครับผม ผู้อ้างอิงนะครับ นี่นะครับผมตอนนี้ผมก็มี1คนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น ระดับชั้นนะครับผม ระดับ1นะครับ เงินฝากสะสมนะครับผม5ถึง 1,499 ดอกนะครับอัตรารายวันจะได้รับอยู่ที่ 2.8% นะครับผม นี่นะครับ1 วัน 2% นะครับจะได้รับอยู่ที่ 0.004 นะครับผม นี่นะครับ45 วันนะครับก็ให้เพื่อนๆมาเลื่อนดูในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเว็บนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่วางที่อยู่ ก็เริ่มขุดฟรีได้เลยนะครับผม ในส่วนของวิธีการถอนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดเข้ามาที่ถอนหรือ withdraw ตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปนะครับ นี่นะครับผม เลื่อนลงมานะครับ ถอนขั้นต่ำของเขานะครับผม นี่นะครับ 0.023 ซาโตชินะครับผม ค่าธรรมเนียมการถอนนะครับ เราจะเสียอยู่ที่ 0.0025 นะครับ นี่นะครับผม เวลาดำเนินการทันทีนะครับ ผ่านเครือข่าย Dogecoin นะครับผม จะเป็นการถอนทันทีนะครับ ถ้าผมถึงยอดถอนนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาอัปเดตการถอนให้เพื่อนๆดูสำหรับสายฟรีนะครับผมในส่วนของตรงนี้ผมก็ยัง ไม่ลงทุนนะครับ จะขุดไปจนถึงยอดถอนของสายฟรีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตการถอนให้เพื่อนๆดูนะครับผม ใครที่จะตามผมมาทำนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม สายฟรีก็อย่าพลาดนะครับ แนวนี้ผมก็ถอนฟรีมาได้ เกือบทุกเว็บนะครับผม ก่อนจากกันผมก็ขอเพื่อนคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเว็บดีๆเว็บขุดเว็บเคมสายฟรีมาฝากเรื่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม